ทุกคนวันนี้เรามาเรียนขี่ม้ากันดีกว่า
หยุดเดี๋ยวนี้นะครับที่นี่ไม่อนุญาตให้ขี่ม้า
เออคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ผมไม่เป็นไรลงจากม้าเอ้ยเอ้ยอะไรของเธอเนี่ยโอ้ย
ทุกคนพี่ว่าเรารีบเพ่นจากตรงนี้กันดีกว่านะคะ
แต่ผมยังไม่ได้ขี่ม้าเลยอะ
เฮ้ยมันไม่ใช่เวลาขี่แล้ว
ผมไม่มีตังค์อะครับพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไว้วันหลังเวลาที่เรามีเงินเราค่อยมาขี่ม้ากันใหม่ก็ได้เดี๋ยววันนี้พี่คิดว่าเราแยกย้ายกลับบ้านกันดีกว่าขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะที่มาสอนพี่ขี่ม้าในวันนี้ พี่หิวข้าวแล้วเดี๋ยวพี่ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะบ๊ายบายครับพี่ มาค่ะทุกคนเรากลับบ้านไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่า เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆสภาพอากาศมันถึงได้แปรปรวนแบบนี้อะคะทุกคนดูดิ อยู่ดีๆก็มืดตึ๊บเฉย เจ้านายเหล่านั่นอะไรอ่ะมีอะไรบางอย่างยืนอยู่ข้างหน้าพวกเรา ไหนเหมียวตรงไหน ตรงนั้นไง นั่นมันเด็กยากจนนี่นา มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่า
ผมหิว
ขนมในมือพี่ผมขอได้ไหมครับ
ไม่ได้หรอกเป็นเด็กเป็นเล็กจะกินขนมแบบพี่ไม่ได้นะจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้น พี่เองก็ไม่สมควรกินและพี่ควรจะกลับไปเป็นเด็กจะได้รู้ซะบ้างว่าเด็กก็ต้องการกินขนมอ๋อมาลึกกึกกึกมาลึกกึกกึกมาลึกกึกกึกเพียงจงเป็นเด็กนะบัดนาว
นั่นแหละนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพี่ก็มีร่างกายตัวจิ๋วแบบนี้ตลอดเลยทุกคน
พี่คิดว่าผมเชื่อพี่เหรอครับ
ไม่เชื่อหรอ
ผมไม่เชื่อพี่หรอกครับนี่มันมาอีกแมปนึงแล้วพี่อย่ามาหลอกผมได้ยาก
แล้วทุกคนเชื่อพี่ไหม
เออเรื่องนี้มันก็เชื่อยากนะคะพี่
เอาล่ะค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Roblox และตอนนี้เนี่ยเราจะมาใช้ชีวิตเป็นเด็กน้อยในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ถึงเราจะเป็นเด็กแต่ว่าเราเด็กแค่ตัวนะครับพี่แต่ใจเราบิ๊กบึ้ม
โอ้ยยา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  ใช่แล้วค่ะทุกคนในแมปนี้นะคะเราจะต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็ทำการผจญภัยในด่านต่างๆซึ่งมันก็มีเกมแบบเล็กๆน้อยๆให้เราเล่นนะคะทุกคนอย่างเช่นเกมนี้
เออพี่ครับพี่ง่วงเหรอ
จะบ้าเหรอพี่ไม่ได้ง่วง
เอาละครับใครอยากนั่งรถฟรีมาทางนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยพี่อยากนั่งรถฟรี
ก่อนแน่นๆนะครับ
หนูก็อยากนั่งหนูก็อยากนั่ง
เฮ้ยรับได้แค่ทีละคนครับคุณ
แต่ผมก็อยากนั่งเออผมก็อยากนั่งเอ้ย
เดี๋ยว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 ทุกคนใจเย็นใจเย็น
โอ้ยคุณครับนี่คุณพาใครมาด้วยเนี่ยโอ้ยตายแล้วรถผมเสียหลักหมดแล้วเนี่ยผมขอคิดค่าโดยสารแล้วกันนะครับเปลี่ยนใจมาให้นั่งฟรีแล้วเอาเฮ้ยรถหายเอารถฉันคืนมา
อะไรกันเนี่ยโอ้โหทุกคนดูดิมีแต่ความอลหม่านทั้งนั้นเลยนะคะเอ้าคุณปู่ก็โดนสาปด้วยเพื่อนๆทุกคนนะคะกลายเป็นเด็กกันหมดเลย
มาทุกคนเรามาสำรวจแมปนี้กันดีกว่านะคะโอ้โหตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีสนามฟุตบอลนะคะสำหรับเด็กหรือว่าคนแคระอย่างเราด้วยนะคะ
ไปไปมาๆมันเหมือนคนแคระเหมือนกันนะทุกคนคือตัวเตี้ยมากเลยอะ
สงสัยไม่ค่อยได้ดื่มนม
เฮ้ยพี่ว่าดื่มนมจนหมดลังก็ไม่โตแล้วเนี่ยดูดิสภาพแต่ละคน
โบคิดว่าเราเอาเวลานี้มาแข่งบอลกันดีกว่ามาเร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วใครเตะเข้าโกคนนั้นชนะ
ว้าวเราชนะแล้ว
เดี๋ยวก่อนโอ้โหวิ่งก็ลำบากมากๆเลยนะคะทุกคนและถ้าใครอยากจะเล่นแบบนี้นะทุกคนสามารถเล่นได้นะคะในลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยพี่ซีเอาชื่อแมปนะคะใส่เอาไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปแล้วค่ะเฮ้ย ตรงด้านนู้นนะคะมันมีแมปกระโดดแบบนี้นะคะให้เราได้มาทดสอบความสามารถในการเป็นเด็กอัจฉริยะด้วยโอ้ย
จะรอดไหมคะพี่
เฮ้ยพี่ว่าต้องรอดดิ ไหนดูดิโอ้ มันลื่น
ทำไมมันยากอย่างนี้อ่ะ
ปู่คิดว่าเราควรจะไปเล่นตรงอื่นนะตรงนี้มันอันตรายเกินไปนะหลานเอ้ย
พี่คะมาทางนี้ค่ะหนูเห็นอะไรดีๆด้วยนี่ตรงนี้มีสระว่ายน้ำด้วยค่ะมีเป็ดยักษ์แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างเลยค่ะพี่
หูทุกคนมีสระว่ายน้ำให้เราเล่นตรงนี้นะคะเดี๋ยวลองสำรวจสระว่ายน้ำตรงนี้ดูดีกว่าค่ะว่ามีอะไรอยู่หรือเปล่าอู้ หูทุกคนมันคิดถึงบรรยากาศที่แบบเราได้ไปว่ายน้ำเลยนะคะตั้งแต่แบบโควิดระบาดอะพี่ไม่ได้ไปสระว่ายน้ำเลยอะทุกคน
หนูอยากจะเล่นน้ำมากเลยค่ะเออผมก็อยากเล่นครับลืมหมดแล้วว่าว่ายน้ำยังไง
ไม่เป็นไรนะคะอย่างน้อยเนี่ยช่วงนี้นะคะเราก็เล่นในเกมไปก่อนละกันเนาะเฮ้ยตรงนั้นมันมีปืนใหญ่ลองเข้าไปในปืนใหญ่นี้ดูดีกว่าค่ะมาดูกันว่ามันจะส่งเราไปที่ไหน ส่งลงสระเหมือนเดิมเฉย ช่วยด้วยครับช่วยด้วย เฮ้ยเราต้องช่วยน้องคนนี้ก่อนนะคะขึ้นมาเร็ว โอ้ยผมว่ายน้ำไม่เป็นครับพี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็วมาตรงนี้มาตรงนี้ครับพี่โอ้ย
อ้าวไหนบอกว่ายน้ำไม่เป็นไง
เมื่อกี้ว่ายเป็นเฉยเลยครับยังไงก็ขอบคุณมากนะคะพี่พอดีนึกขึ้นได้ว่ามีธุระขอตัวกันนะคะพี่บ๊ายบาย
อะไรของเขาเนี่ย
ทุกคนเวลาที่ร่างกายของเราตัวเล็กแบบนี้เนี่ยมันควบคุมลำบากเหมือนกันนะคะเพราะว่าขาเรามันสั้นใช่ป่ะเวลาที่เรากระโดดมันก็ลำบากพอสมควรเลยนะคะดูดิขาเราแบบสั้นมากๆเลยแล้วเวลาเราเดินนะคะการทรงตัวของเราเนี่ยมันก็ไม่มั่นคงเหมือนตอนที่เราตัวใหญ่เลยค่ะทุกคน หุยตรงนี้มีลาวาด้วยทุกคนโอ้โห
เราสามารถที่จะทำการกระโดดได้นะคะ กระโดดแบบนี้เลย แล้วมาดูกันว่าเราจะผ่านแบบนี้กันหรือเปล่า
มาตรงนี้เลยค่ะพี่ อุ้ยระวังนะคะลาวามันผุดขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยทุกคน ห้ามโดนลาวานะคะ ถ้าโดนเราอาจจะไหม้ได้ค่ะทุกคน
ไม่เป็นไรค่ะพี่อันนี้มันเป็นลาวาปลอม
โอ้โห เป็นการเล่นที่เหมาะสมกับวัยจิ๋วมากๆเลยนะคะทุกคน เป็นลาวาปลอมนะคะ โดนแล้วไม่ตายแต่ว่าสามารถตกลงไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องระมัดระวังให้ดี เรียบร้อย โอ้โห โคตรง่ายทุกคน
อันนี้หนูว่าง่ายกว่าอันที่แล้วอีกค่ะพี่ อันเมื่อกี้หนูเห็นพี่หัวร้อนด้วย
ใช่ค่ะทุกคน เมื่อกี้มันยากมากๆเลย เนี่ยแมปเนี่ยทุกคน มันลื่นนะคะ เราต้องค่อยๆกระโดดเห็นปะขนาดพี่คิดว่าพี่เดินตรงแล้วเอ้ยเฮ้ย พี่เดินตรงแล้วแต่มันก็เบี้ยวแบบนี้ทุกคน โอเค ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว
มาเลยครับพี่มาเลยครับ
โอ้ยสุดยอด ในที่สุดเราก็ทำได้
ในที่สุดวันนี้พวกเราก็ได้นอนสักที
น้ำตาจะไหลเลยครับพี่ ทุกคนคะ ตรงนี้มีบอลลูนให้เราขึ้นไปด้วย มันจะพาเราไปที่ไหนอะ
ถามผมแล้วผมจะถามใครล่ะครับพี่
มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเรานั่งบอลลูนไปกัน ลอยมาแล้ว เฮ้ย มันมีเกาะลอยฟ้าบนนี้ทุกคน เฮ้ย ไหนดูดิ ลองมากระโดดข้ามก้อนเมฆอันนี้ดีกว่า มาใครถึงก่อนคนนั้นเป็นฝ่ายชนะ
ก็มาดิครับ
เฮ้ยเฮ้ยใกล้ถึงเส้นชัยแล้วทุกคน อีกแค่นิดเดียวโอ้โอ้โอ้